อ้าวสวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้ว นายพุทธบุตรหมูยำ ไม่เจอกันนานเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ วันนี้เรามาคุยเรื่องของกินนะ เป็นของกินเล่นนะครับ แบบไทยๆ ไม่มากความ มันก็คือน้ำปลาหวาน กระปุกสำเร็จรูปนะครับ ตราตะไคร้นะ นี่ ชอบมาก พอดีซื้อมาหลายครั้งแล้วนะครับ เวลาบางทีเราอยากจะกินเนี่ยนะ ทุกๆบ้านผมเชื่อเลย คงไม่มีบ้านไหนหรอกที่แบบ จะมาทำของพวกนี้ติดบ้านไว้ตลอด อ่ะ อาจจะมีบ้างที่ชอบจริงๆนะ มันก็สำเร็จรูปก็สะดวกดีนะครับ นี่มีทั้งฉลากแบบไทยและอังกฤษนะ ได้รับอย.ด้วยนะครับ แล้วก็กรรมการกลางอิสลามนะ แล้วก็มีเชลชวนชิม เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ก็เป็นกระป๋องเนี่ย ปกติกระป๋องละ สี่สิบเก้า บาทนะ ผมซื้อแบบลดราคามาเหลือ สี่สิบสี่ บาท เป็นยังไงนะ ที่จริงผมแกะใส่ชามแล้วล่ะ เนื้อน้ำปลาหวานนั่นก็จะข้นๆนะครับ ข้นคลักเลยนะ กินเข้าไปนี่ก็เจอกุ้งแห้งและเครื่องผสมอื่นๆชัดเจนมาก เราเอาใส่ชามออกมาก็จะได้ประมาณนี้ กินกับมะม่วงเนี่ยอร่อยนักแล ส่วนผสมมีอะไรบ้างเนี่ย เขาบอกหรือเปล่า น้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หอมแดง สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำปลา แปดเปอร์เซ็นต์ กุ้งแห้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พริกขี้หนู สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันหมดอายุดูบนฝาขวดนะครับ ผมซื้อปีนี้หมดปีหน้าเดือนหก สูตรเผ็ดน้อย โอ้ย เหมือนจะจาม ผมมีมะม่วงมาด้วยแหละ บอกให้ เอามาจากต้นที่บ้านคุณภรรยา มาลองกัน จิ้มจิ้มตักๆเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ กุ้งแห้งตัวเบ้อเร่อเลย เปรี้ยวมาก น้ำปลาหวานเขาใช้ได้เลยครับ ชอบอ่ะ ผมเป็นคนชอบกินของพวกนี้อยู่แล้ว เห็นแล้วเปรี้ยวปากนะครับ ก็เลยต้องซื้อกลับมา เปรี้ยวสะใจจริงๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ขออีกชิ้นแล้วกัน ก่อนจากลา โอเค เปรี้ยวสุดยอด นะครับน้ำปลาหวานใครชอบกินแล้วไม่สะดวกทำ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้ว ไม่ได้ทำอาหารหรืออาจจะทำน้ำปลาหวานไม่เป็น ใช้ได้ครับ ยืนยัน ปกติผมเป็นคนเรื่องมากเรื่องของกินมากๆเลย ถ้าผมบอกว่าอร่อยมันต้องอร่อยครับฟันธง ส่วนแต่คนจะชอบหรือไม่ก็ไปลองดูแล้วกันนะสี่สิบกว่าบาท ตราตะไคร้ เราไปเจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุตรมือยำสวัสดีครับ